พามาทำเมนูแกงไก่หน่อไม้ดองนะครับ แต่วันนี้เชฟใช้เป็นพริกแกงใต้นะครับเพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกครับ มาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มนำหน่อไม้ดองนะครับ ไปต้มน้ำทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ หน่อไม้ดองนะครับ เอามาประกอบอาหารแล้วก็ควรจะต้มทิ้งไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปเลยครับ ตามต่อด้วยพริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมครัวนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ มีแอดมินเป็นคนตอบอยู่ครับ พริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมครัวจะเพิ่มความเข้มข้นมากๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิหวานลงไปอีกของเชฟจอมหอมครัวเช่นกันครับ นี่แหละครับ ลงตัวเข้มข้นสุดๆ แล้วก็ตามต่อด้วยหัวกะทินะครับ ค่อยๆทยอยหยอดลงไปเรื่อยๆครับ ละลายทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์สรุปไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะ แล้วก็ตามด้วยน่องไก่ติดสะโพกนะครับ มาสับเป็นท่อนๆพอดีคำนะครับ ลงไปผัดต่อได้เลยครับ ในส่วนของเนื้อไก่นะครับ จะใช้เป็นส่วนอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบครับ แล้วก็ตามต่อด้วยหางกะทิลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ ดูสิครับพริกแกงใต้นี่เขามีความเข้มข้นจริงๆเลยนะครับ ตามต่อด้วยหน่อไม้ดองนะครับ ก่อนนำลงไปเชฟก็จะมาหั่นให้ชิ้นเล็กลงหน่อยนะครับ บางที่เราซื้อมาหน่อไม้ดองเขาชิ้นใหญ่มากนะครับ ทานไม่อร่อยนะครับ ไม่สะใจต้องหั่นให้เล็กลงหน่อยหนึ่ง รอจนน้ำแกงเดือดขึ้นมาแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ ตัดหวานไปนิดนึงครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับ เพิ่มกลิ่นหอม ดูสิครับ เชฟจอมแทบไม่ได้ปรุงอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องแกงของใต้เนี่ยเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะ แล้วก็ใบโหระพาพริกชี้ฟ้าตกแต่งสีสันลงไปครับ หน่อไม้เขาก็จะออกความเปรี้ยวลงไปในแกงของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ทำให้มีความเผ็ดร้อน มีรสชาติที่เข้มข้นนะครับ สะใจไปเลยครับ ใช้คำว่าเหงื่อออกหัวครับ ข้าวหมดหม้ออีกหนึ่งเมนูครับ ไปแล้วครับ